สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมเหรียญราคา สิบ บาท เหรียญที่ระลึกครบ หนึ่งร้อย ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ชิดขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เรามาชมเหรียญด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังกลางเหรียญมีพระนามาภิไธยย่อสว ชิดขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า หนึ่งร้อย ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ ชิดขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประเทศไทย กลางเหรียญด้านซ้ายมีข้อความบอกราคาเหรียญ กลางเหรียญด้านขวามีข้อความว่าบาท เรามาชมเหรียญกันนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะ ด้านข้างเหรียญค่ะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ